สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอากูขายที่ดินนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่กันที่ถนนซอยโยธาธิการเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตรงนี้ผมอยู่แถวสามแยกนะครับ ที่ตรงเส้นตรงนี้ครับ จะวิ่งไปตัวสาริกาได้นะครับ หรือไปแมคโครได้นะครับ ส่วนเส้นที่วิ่งไปทางเนี้ย จะวิ่งไปทางวังลีนะครับ วังลีรีสอร์ทนะครับ ส่วน ทางที่มาตรงนี้นะครับ ก็คือจะวิ่งเข้าตัวเมืองได้นะครับผม อ่าเรามายืนกันอยู่บริเวณสามแยกนะครับ ที่เป็นซอยโยธาธิการ ถนนโยธาธิการนะครับ เส้นเขาพระวังลี อ่า ทีนี้ ผมจะมานำเสนอตัวที่ดินนะครับ ขนาด สามไร่ สามสิบสามจุดสอง ตารางวานะครับ ที่อยู่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับผม อ่า ตัวที่ดินเนี่ยจะอยู่ติดถนนลาดยางเลยนะครับ ก็คือจะเป็นที่ดินที่อยู่ ด้านล่างตรงนี้ที่เป็นที่นาตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมแพนไปให้ให้ดู เล็กน้อยนะครับผม และเดี๋ยวผมจะ ไปอยู่ท้ายแปลงนะครับ เพื่อถ่ายแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับ ว่าที่ดินของเรามีลักษณะยังไง แล้วก็มีข้อมูลตรงไหนบ้างนะครับ เพราะว่าผมอยู่ริมถนนเนี่ยเสียงรถมันจะค่อนข้างดังนะครับ มีรถตลอดเวลาเลยช่วงนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ผมมาอยู่ท้ายแปลงแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับจะมีสองโฉนดนะครับ จะเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง แล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาขายยกแปลงนะครับ รวมกันสองโฉนดเลย นะครับ ส่วนรูปแปลงที่ดินนะครับ จะเป็นรูปแปลงลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีหน้ากว้างติดถนนลาดยางครับ อยู่ที่ แปดสิบห้า เมตร ส่วนหน้ากว้างด้านหลังนะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบ เมตรนะครับ แนวนี้นะครับ ส่วนทางด้านลึกอะครับ จะเป็นลึกของฝั่งตัวที่ติดกับตัวร้านค้าวัสดุก่อสร้างนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบแปด เมตร แล้วก็แนวลึกด้านนี้นะครับ จะเป็นแนวนี้เลยนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เมตรครับผม เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ตัวทิศอะครับ ถ้าเกิดเราหันหน้าออกถนนลาดยางฝั่งนี้นะครับ จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ อ่า ส่วนตัวระดับของที่ดินนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัวถนนลาดยางนะครับ ผมลองวัดดูอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ ก็คือตัวที่ดินเราจะต่ำกว่าตัว ถนนลาดยางนะครับผม โอเค ส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ จะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับ ที่ดินเดิมของเราเนี่ยจะเป็นที่นาแบบนี้นะครับ ที่เขา เกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะ โล่งๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมแพนให้ดูนะครับ อ่า ในด้านของราคาขายนะครับ เจ้าของขายยกแปลง สามไร่ สามสิบสามจุดสอง ตารางวาเนี่ยอยู่ที่ เก้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็ราคานี้ราคารวมค่าโอนและค่าภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนทางด้านสาธารณูปโภคนะครับ น้ำไฟอยู่หน้าแปลงแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีเสาไฟของ ทางการนะครับ เดินอยู่หน้าแปลงนะครับ แล้วก็น้ำอยู่หน้าแปลงแล้ว ส่วนตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยก็ชัดเจนดีนะครับ ในส่วนของเพื่อนบ้านในละแวกนะครับ ก็ที่ติดกันเลยก็คือจะเป็นตัว ร้านค้าวัสดุก่อสร้างนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นที่นานะครับ แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ย จะเป็นบ้านสวนนะครับ ที่เขาทำเป็นบ้านสวน ตัวถนนตัวนี้ครับก็จะเป็นถนนที่มาเป็นถนนส่วนบุคคลนะครับ ที่เข้าทางบ้านสวนของเขานะครับ ไม่ใช่ถนนสาธารณะเพราะว่าที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินที่ติดถนนถนนสาธารณะด้านเดียวนะครับ ก็คือด้านหน้าฝั่งนี้นะครับ ส่วนเพื่อนบ้านในละแวกส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะมีพวกรีสอร์ทคาเฟ่นะครับ บ้านสวนแล้วก็อบตนะครับ อ่าในส่วนของสถานที่ใกล้เคียงนะครับ ก็จะมีตัวร้านกาแฟหมายเลขแปดนะครับ ที่เป็นคาเฟ่อยู่ที่ สี่ร้อย เมตรนะครับ Eco Cafe Village นะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ เมตร ภูตะลึงคาเฟ่อยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตัวแมคโครนครนายกเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดหก กิโลเมตร แล้วก็โลตัสนครนายกเนี่ยอยู่ที่ สิบ กิโลเมตรนะครับ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเลย ส่วนตัวที่ดินแปลงนี้ครับจะห่างจากตัวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ อ่า ส่วนข้อสังเกตของที่ดินแปลงนี้ครับ ผมก็จะมีที่ผมเจอก็คือตัว ที่ดินที่อาจจะต้องถม ในระดับ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ ที่เป็นระดับถ้าเกิดจะถมให้เข้ากับตัวระดับถนนลาดยางด้านหน้านะครับ อ่า ส่วนข้อดีของที่ดินแปลงนี้ครับ ก็คือจะได้ตัวหน้ากว้างนะครับ ที่ติดกับตัวถนนลาดยาง ฝั่งด้านหน้าแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำร้านค้าร้านอาหารทำการค้าได้นะครับ หรือจะทำเป็นคาเฟ่ก็ได้นะครับผม เพราะว่าแถวเนี้ยก็จะมีคาเฟ่กับรีสอร์ทค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เราจะมีวิวเขาแบบนี้ด้วยครับ ก็คือด้านหนึ่ง ด้านนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นวิวเขาแบบนี้ นะครับ ที่หันออกไปทางฝั่งร้านค้านะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย จะเป็นได้วิวเขาแบบนี้นะครับ ที่เป็นเส้นที่วิ่งเข้าไปทางวังลีรีสอร์ทนะครับ จะได้วิวเขาแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวผมอาจจะลงตัว ผมอาจจะลงไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ อ่า แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องอากูขายที่ดิน เดี๋ยวผมจะหาที่ดินแปลงสวยๆ มาถ่ายให้ได้รับชมกัน มานำเสนอให้กับทุกคนได้ดูกันอีกนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
Kick.